One two เอา one two three สวัสดีค่ะ กลับอยู่กับฟอร์มมาโฟมนะคะ คลิปนี้เป็นช่วงเวลาของเจ้า Zombie Horde Cameraman ใช่ค่ะ เป็นตัว Exclusive มาในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะคะ เจ้าตัว Zombie Horde Cameraman บอกเลยว่าวางได้แค่ สาม ตัวเท่านั้น ใช่ค่ะ สาม ตัวเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถวางเกินนี้ได้นะคะ หยิบเข้ามาใช้ดอกแรกคือ สี่ร้อย ค่ะ ตัวเปิดเกมตอนนี้คงรักเจ้าเซอร์จินยูแมนเดิมนะคะ พอฟาร์มเงินฟาร์มใจได้แล้วก็วางมาเลยค่ะโตแรกค่ะหยิบมาใช้แค่ สี่ร้อย นะคะแล้วอัพเวลแรกที่ พันหกร้อย นะคะ แต่ว่าก่อนหยิบมาใช้เนี่ย สี่ร้อย เนี่ยเขาจะปล่อยลูกสมุนออกมาเจ้า normal zombie มีตัว damage มา สองพัน นะคะ อันนี้คือวางใช้วิ่งมาเลย สองพัน นะคะ หลังจากนั้นฟอร์มผมก็ทยอยวางไปค่ะ พอครบ สามตัวแล้วคือจบกันเลยนะคะ เจ้าตัวโซจินเบิร์กแบบเบลเลริมพาตาเจ้าตัวโซจินเบิร์กเกมก็ยังปลบไม่ได้นะคะ ปล่อยไปก่อนค่ะ เพราะกว่าจะลบได้ก็ใน wave ที่ สามสิบเจ็ด ได้นะคะ ทุกคนค่ะ อัพ max สุดแล้วเนาะ พออัพ max สุดลบเจ้าตัวเซอร์จินออกคือบอกเลยว่าเจ้า Zombie Horde Cameraman เอาอยู่นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าต้องอัพ max มากกว่าหนึ่งนะคะ หรือ หนึ่ง ตัวอ่ะก็เอาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย auto skip เนี่ยก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ บอกเลยว่าเป็น unit ที่ปล่อยลูกสมุนมายิงค่ะนะคะ พอนี่ค่ะอัพ max อัพพันหกไปก็จะไปที่ แปดพัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันพออัพเลเวลสองไปนั้นเลเวลหนึ่งไปนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าซอมบี้จาก normal zombie ก็จะเป็นเจ้า strong zombie ค่ะ มาในราทำมาใน damage ที่ หมื่น นะคะ ขออภัยถ้าลิ้นพังนะคะ ใช่ค่ะจาก สองพัน เป็น สี่พัน จาก normal กลายเป็น strong นะคะ เดินต่อแถวกันมานะคะ แถวเรียงหนึ่งหน้ากระดานมาเลยค่ะ เจ้านอ strong นอ strong zombie หนึ่งหมื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพออัพเลเวลที่ สอง ในราคา แปดพัน นั้น เขาจะปล่อยซอมบี้มา damage ที่เท่าไหร่ค่ะ พอมีนี่ค่ะเลเวลสามไปเลยค่ะ แปดพัน นะคะ แปดพัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพออัพเข้าไปที่ แปดพัน แล้วลูกสมุนจะเป็นยังไง ก็เปลี่ยนเป็น bomb zombie นะคะ bomb zombie มาที่ ห้าหมื่น ค่ะ damage ในการวิ่งชนมา ห้าหมื่น ค่ะ บอกเลยว่าเจ้าตัว bomb zombie นะคะ ตอนที่เดินชนกับ toilet นะคะเขาจะระเบิดบุ้ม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 เป็น bomb เป็นระเบิดจ้า เห็นไหมจ๊ะ เอาอยู่อยู่นะจ๊ะ ถึงจะวางแค่สามตัวแต่ต้องมีตัวแบกเกมคอยก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะลบทิ้งนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวดูค่ะ พอ แปดพัน ไปแล้วเราไปอัพต่อไปเลเวลต่อไปนะคะ คือ หมื่น จ้ะทุกคนจ๋า นี่จ๋าเรียงแถวหน้ากระดานชนมาเลยจ้า เดี๋ยวดูนะจ๊ะพอขอความเงินได้สามหมื่นก็อัพทีเดียวจ้า พอได้สามหมื่นแล้วอัพไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูจ้าเลเวลที่สี่นะจ๊ะสามหมื่นนี่จ้า ก็จะกลายเป็นบอสซอมบี้มาในสี่แสนจ้า มี damage สี่แสนนะจ๊ะ ขอบอกเลยว่าบอสซอมบี้เนี่ยก็คือนำหน้ามาแค่ตัวแรกตัวเดียวนะทุกคน บอสซอมบี้ตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นสี่แสนหลังจากนั้นก็จะเป็น bomb zombie ห้าหมื่นธรรมดาจ้ะ เหมือนประมาณมีหัวโจก leader เดินนำแค่ตัวเดียวเนาะ ลูกสมุนเดินตามนะจ๊ะ บอสซอมบี้ก็เป็นสี่แสนและเจ้าตัว bomb zombie มาในราคาในมา damage เดิมห้าหมื่นจ้ะโอ้วันนี้ลิ้นพันมากเลยวิ่งชนไป ต่อไปก็คือจะต้องอัพ max ที่ สองหมื่นห้าพัน นะทุกคนค่ะบอกว่าอัพเหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องฟาร์มเงินฟาร์มใจดีๆนะจ๊ะอาเรลห้า สองหมื หมื่นห้าจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคนแรกเป็นใคร อัปเดตบอสซอมบี้จ้า อัปเดตบอสซอมบี้นะคะ มียอด damage ที่หนึ่งเท่าไหร่กันดูกันหนึ่งหนึ่งล้านจ้ะใช่ไหมหนึ่งล้านนะคะตาไม่ฝาดนะโอ้แก่แล้วสายตาสั้น สายตายาวสายตาสั้นก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนเนี่ยแหละบอสซอมบี้ประมาณหนึ่งล้านนะจ๊ะหลังนั้นก็เป็น บออะไรนะ เป็น bomb ซอมบี้ bomb ซอมบี้เดินตามหลังมาจ้าก็ประมาณนี้ทุกคนถ้ารีวิวผิดรีวิวขออภัยเลยทุกคนเพราะว่าตาตาผ้ามัวมากทางนี้เล่นเกมมากสายตาจะย่ำแย่เอาแล้วเนี่ยทั้งมือทั้งแขนตาก็จะย่ำแย่ก็ประมาณนี้นะคะเจ้าตัว Zombie Horde Cameraman ขอบอกเลยว่าคอหอสอตอนะ อันนี้ขอหอสอตอนะจ๊ะเพราะว่าเขาวางแค่สามตัวเท่านั้นมันมี limit unit ที่มี limit ในการวางฟอร์มมาโฟมจะไม่ค่อยชอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเล่นจบคือขายทิ้งเหมือนเดิมจ้ะขายทิ้งเหมือนเดิมจ้ะแต่เขาบอกเลยว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าตัว Zombie Horde Cameraman ปล่อยลูกสมุนมาวิ่งชนนะจ๊ะประมาณนี้เนาะแต่ Nightmare เอาเขาอยู่นะ พอรบเจ้าตัวเซอร์จินตัวแบกเปิดเกมเนี่ยพอเสร็จก็เอาอยู่แต่ไม่สามารถ auto skip ได้นะจ๊ะ ขอบอกเลยว่าในการทำคลิปของฟอร์มแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้แค่เจ้า unit ตัวเดียวเป็นการ challenge นะว่าเอาผ่านไม่ผ่านนะ จะไม่มารวมทีมนะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นเนี่ยรีวิวปูปูปะปาอย่าว่ากันเด้ออย่าดราม่านะจ๊ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฟอร์มมาโฟมด้วยนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกัน subscribe จ้าอย่าลืมนะจ๊ะช่วยกันทำมาหากินจ้า ตอนนี้คงตามล่าเจ้า godly เนาะแต่ว่าคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิป เป็นอย่างอื่นยังไม่เปิดกล่องจุ่มขอสะสมไปก่อนชั่วโมงนี้ ขอสะสม candy ไปก่อนนะจ๊ะเราจะเปิดจงจุ่มก่อนนะคะ ก่อนที่ใช้ gem แก้ปัญหานะคะ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้กับเจ้า Zombie Horde Cameraman มีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้ว แต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะสำหรับฟอร์มมาโฟมจบคลิปนี้ก็ขายทิ้งเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ เอา gem มาหมุนเวียนดีกว่าเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เราจะจบคลิปแล้ววันนี้ใส่เสียงเยอะไปหน่อยนะพูดมากอย่าว่ากันนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะอย่ามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะแต่บอกเลยว่าเจ้าหัวไอ้เจ้า Zombie Horde Cameraman สำหรับ Nightmare ก็เอาอยู่แต่ต้องมีตัวเปิดเกมดีๆหน่อยนะจ๊ะกว่าจะลบได้ก็ สามสิบเจ็ด wave ที่สามสิบเจ็ดอะค่ะ แล้วแต่บางคนนะบางคนอาจใช้ตัวเปิดเกมดีวันนี้อาจจะแบบเออได้ไวกว่านี้นะจ๊ะเพราะว่าอัพ max ที่ สองหมื่นห้าพัน เนาะอัพ max เมื่อไหร่ก็ ลบตัวเปิดเกมได้เลยจ้า โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะแต่ยังไงก็ใครชอบก็ลองหามาเล่นกันดูนะคะแต่สำหรับฟอร์มมาโฟมเล่นเสร็จขายทิ้งเอา gem จ้าไปแล้วจ้านี่จ้าบอสมาแล้วไปแล้วไปพร้อมบอสเลยบุยบุยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปแล้วจ้า
ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ช่อง
บ๊ายบายจ้า
foraomor ไว้นะคะ